วันนี้จะมางานคืนสู่เหย้า ถิ่นบ้านเกิดง่ายๆเลยที่โรงเรียนจักราชวิทยาแต่ว่าก่อนจะไปถึงโรงเรียนเราขอแวะมากิน ข้าวกินอาหารพื้นเมืองของโคราชดีกว่า แต่ทีเนี้ยจะพูดภาษาท้องถิ่นก็เลยไม่แน่ใจว่าจะฟังกันรู้เรื่องไหมก็ลองฟังแล้วกันถ้าไม่รู้เรื่องก็ถามว่า พูดว่าอะไร ร้านแรกที่เรามาก็จะเป็น ขนมจีนประโดก ชื่อร้านครูยอด ร้านดังในโคราช เนอะปะ ปะเดินเดินเดิน เราก็ มาดู รอบๆบริเวณร้าน ว่า จัดตกแต่งหน้าร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เก่าๆของโบราณโบราณ
คืออะไร
เขาพอง น่ะงง คนโคราชเขาจะเรียกว่าเข่าพอง ก็คือข้าวเกรียบแล้วก็ไปปิ้งปิ้งปิ้งบน ไฟแล้วมันก็จะพอง คนโคราชเขาก็จะเรียกว่าเข่าพอง
แต่ถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าข้าวเกรียบว่าว
อ๋อโอเค มา เราสั่งกันแล้วแหละ ว่า เราจะกินขนมจีน คนภาษาโคราชคือหนมจีน อ่ะนี่คือเส้นหนมจีน แบบนี้ อันนี้คือ แกงไก่ ไก่เป็นชิ้นๆเลยเห็นไหมเนี่ย แกงไก่ อันนี้ น้ำยาหวาน ถ้าคนภาคกลางก็จะเรียกว่า น้ำยา น้ำพริกหวาน
น้ำพริก
น้ำยาน้ำพริก
เขาเรียกน้ำพริก
น้ำพริก
เออน้ำยาหวานโคราชถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าน้ำพริก
เออ เออ
ที่จะมีถั่วรสชาติออกหวานหวาน
ใช่
โอเค
เออ ส่วนอันนี้ก็คือ น้ำยาป่า น้ำยาป่า
อืม
ส่วนผักก็จะเป็น นี่ถั่วงอก อันนี้เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรฮึ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
เออ
กะหล่ำปีอ่ะกะหล่ำปี
อืม
อันนี้คือถั่วฟักยาวอันเนี้ยจำได้แต่อันเนี้ยเรียกว่า
ใบ
ใบแมงลัก
อืม
ใบแมงลัก เด้อเนี่ยกินกับขนมจีน คนโคราชนี่เขาจะให้ผักเยอะเยอะ แต่เราสั่งมาเพิ่มอีกก็คือ นี่ คอหมูย่าง คอหมูย่างกินก้าน้ำพริกแจ่ว แล้วก็ปีกไก่ทอดปีกไก่นี่แห้งแห้ง แห้งมากเลยอะ มาทีนี้เราก็ มากินกันเด้อ ขนมจีน ขนมจีนกินน้ำยาอะไรดีเนาะ เรามาถึงร้านป้าอ้อมแล้วเด้อผัดหมี่โคราช เราได้คิวที่ เท่านี้
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งรอไป แล้วแกมีให้เลือกว่า ระดับความเผ็ดของผัดหมี่โคราชอะ ตั้งแต่ประถม อะไรนะอนุบาลประถมมัธยม เราเอาแค่มัธยมก็พอกลัวเผ็ดมาก
อืม
รอลุ้นว่าใช้เวลาในการรอประมาณไหนเนาะ
อืม
ในที่สุด คิว35เราก็ได้แล้วสิ่งที่ต้องการคือ หมี่โคราช แล้วก็ตำส้มโคราชแต่อันเนี้ยใส่หมูยอใส่หมูยอดา กี่นาทีนะที่รอ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
หรือ1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยประมาณ
ใช่ แล้ว หมี่โคราชเนี่ยหรือขัวหมี่อ่ะขัวหมี่โคราชเนี่ย เราเอาเพชรประมาณไหนนะ มัธยม
มัธยม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องลองชิมดูว่ามัธยมของเขาเนี่ย
ใช่
มันจะเผ็ดได้สักขนาด
จะ ใช่ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ไข่เห็นเห็นไข่เห็นเห็น
อืม
หมูเห็นเห็นเลย
หมูเป็นหมูไข่เป็นไข่เส้นเป็นเส้น่
ใช
รอเป็นรอ
ใช่ ชั่วโมงครึ่งดูดิ
เออ ดูสิ
แกจะทำอร่อยไหม เผ็ด
เผ็ดอ่ะ
มัธยม
อืม
ถ้าใครไม่กินเผ็ดมากก็ประมาณ
ประถมก็ได้เนาะ
ประถมดีกว่า
เออ
อันนี้เผ็ดเผ็ดเลย
อืม
แต่คนโคราชกินได้
อืมแต่คนโคราชเขาก็จะกินเผ็ดอยู่แล้วเนาะ
ใช่
อ่ะทีนี้มาลองส้มตำกันดูบ้าง
อันนี้เขาเรียกตำส้ม
ปลาตำส้ม
ตำส้มหรือส้มตำ
โอ้ย เออแต่ถ้าคนภาคกลางอย่างลุงก็ต้องเป็นส้มตำ
ใช่แต่คนโคราชเขาเรียกว่า
ถ้า บ้านป้าเขาเรียก
ตำส้ม พิเศษหน่อยนึงก็คือใส่หมูยอ
อืม
ในตำโคราช นัว นัวมาก นัวเลยอร่อยเลย กินหมูยอเด้อ อร่อย อร่อยเลยแหละ
คุ้มค่ากับการ
แนะนำ คุ้มค่ากับการรอชั่วโมงครึ่ง
อ่าเป็นไงร้านนี้
เด็ด เด็ด
แนะนำ
แนะนำให้มากิน
ถ้ารอไหวถ้ารอไหว
ถ้าเราไหวใช่ถ้าเราไหวมาเลย
มา อ่าชื่อร้านป้าอ้อม ขัวหมี่โคราช
ป้าอ้อมขั่วหมี่โคราช
อืม
ผัดหมี่โคราช คิวนานใช้ได้
อืม
ถ้าใครมีเวลาก็สนใจมาได้อร่อย
อืม แต่ก็
เป็นหมี่โคราชจริงๆเลย
อืม แต่ก็เผ็ดเผ็ดจริงๆอันนี้ยอมรับว่าเผ็ดจริงๆอันนี้ของเราสำหรับมัธยมนะ
เผ็ดจริงๆเลย ใช่
เออ
แล้วแกใส่ เรียกอะไรนะหมูสามชั้น
อืม
โดยผัดหมี่โคราชจริงๆก็คือใส่หมูสามชั้น
อืม
แล้วก็เป็นหมี่โคราชแล้วก็แบบ คั่วเผ็ดๆใช่เขาถึงได้เรียกว่า
อืมใส่พริกป่น อืม
ขั่วหมี่
อืม
อร่อย
อืม
เดี๋ยวเราก็ไปจุดหมายต่อไป
อืม
ก็มาถึงแล้วโรงเรียน จักราชวิทยา เป็นโรงเรียนที่เรียนตั้งแต่สมัยมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลาย จบม.6 อ่ะเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว ที่นี่ ในประมาณ30 กว่าปีเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเลย แต่ว่าจะพาไปดูในโรงเรียนว่า มีอะไรที่ เราไม่เคยมีตอนสมัยที่เราเรียนอยู่ม.6 เนอะ เดี๋ยวเดินเดินไปดูกัน ตรงนี้อ่ะจะเป็นสนามกีฬาแล้วก็เป็นสนามฟุตบอลแล้วก็เป็นสนามวิ่ง สมัยตอนที่อยู่อ่ะก็จะถูกทำโทษเหมือนกันก็คือให้มาวิ่งรอบสนามเนี่ย ถามว่า ทำไมถูกทำโทษนี่ หนีเรียน ปีนรั้วโรงเรียน แล้วก็ไปบ้านเพื่อน ไปหากินผัดหมี่โคราช ก็เลยโดนทำโทษครูก็เลยทำโทษ โรงเรียนเนี่ยสมัยก่อนอ่ะ ไม่แทบไม่ค่อยมีตึกมีอะไรเลยเพราะเนี่ยพอกลับมาประมาณ30 กว่าปีเนี่ยแบบว่า อู้ ทำไมโรงเรียนฉันมันใหญ่ใหญ่ ตึกเยอะมาก ทุกอย่างดีมาก ทีนี้เราก็จะไปดูเนอะว่า โดมมีเยอะแล้วก็อาคารเรียน สวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ตอนเราอยู่เนี่ยแทบไม่มีเลยเลย แต่ก็จบมาได้ม.6 เลยนะ จ้ะ
ฉันจำชื่อไม่ได้จะเห็นในรูปถ่ายอยู่
ชื่อลุง
เออไอ้ลุงไอ้ลุง
<laughs> จะมาเอาเสือ
เสื้อทับหนึ่งมายัง
อยู่กับเอ
จานเอยังไม่มารอแป๊บยังสวยอยู่นั่งรอก่อนค่ะนั่งรอก่อนค่ะ
เหรอ เปล่าเปล่า เปล่าตอนแรกจะมารีวิวโรงเรียนจักราช ได้เสื้อมาแล้วใส่แล้วโอเคสวย แล้วเราก็ เดินชม โดมใหม่ของโรงเรียนเนอะ ตอนอยู่ไม่มีเลยนะเนี่ยตอนอยู่ไม่มีเลยนะ เนี่ยหอประชุม25 ปีอนุสรณ์เนี่ย ไม่มีเลย ยินดีต้อนรับ สู่โรงเรียน จักราชวิทยา ภาษาโคราชก็คือจักราชวิทยา ตรงนี้ก็จะเป็นในสถานีรถไฟ ตรงช่องจำหน่ายตั๋ว ใครอยากไปโคราชก็มาซื้อตั๋วที่นี่ได้ ใครอยากไปเส้นสุรินทร์ก็ซื้อตั๋วที่นี่ได้เด้อ ราคาติดต่อกันเองเด้อ คลิปนี้ขอจบรีวิวณตรงนี้เด้อวันคืนสู่เหย้า ก็เดี๋ยวจะไปหาหมู่ๆในงานเด้อแล้วก็คลิปถัดไปก็ค่อยชมกันว่าจะไปที่ไหนกันต่อเด้อบ๊ายบาย